โอ้โหเพื่อนๆมาดูสิคะมะเขือที่ยายแมวตอนไว้ออกไวผิดปกติเลยค่ะเพียงแค่สิบเอ็ดวันนะคะเพื่อนๆรากออกตึมเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะวันนี้ยายแมวก็จะมาอัปเดตกิ่งมะเขือที่ยายแมวตอนให้เพื่อนๆชมนะคะว่า ตอนนี้สภาพเป็นยังไงแล้วนะคะรากออกเยอะแค่ไหนค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะและนี่เป็นกิ่งมะเขือที่ยายแมวได้ตอนไว้นะคะตอนนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมค่ะว่าการตอนกิ่งมะเขือติดรากง่ายติดรากไวแค่ไหนนะคะเรามาชมมาดูกันเลยค่ะดูสิคะเพื่อนๆผ่านไปแค่สิบเอ็ดวันสิบสองวันนะคะ รากเยอะมากเลยค่ะรากของเขาเดินไวมากเลยนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปเพาะเมล็ดนะคะเราสามารถตอนที่ต้นเลยนะคะเราไม่ต้องไปเพาะเมล็ดนะคะแล้ววันนี้ยายแมวก็จะตัดกิ่งมะเขือนะคะไปชำค่ะ ยายแมวจะตัดกิ่งที่ยายแมวตอนไว้ก่อน ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ครบยี่สิบวันแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูสิคะรากเขาสมบูรณ์มากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ยายแมวก็จะตัดกิ่งนี้นะคะกิ่งที่ยายแมวได้ตอนไว้ก่อนนะคะเพราะรากเขาจะสมบูรณ์แล้วค่ะก็คือสีออกจะเหลืองๆนวลแล้วนะคะ ไปชำก่อนนะคะส่วนกิ่งนี้ยายแมวจะรอให้ครบอีกประมาณยี่สิบวันก็อาจจะอีกสักอาทิตย์กว่าๆนะคะเราก็จะตัดไปชำได้คือตอนนี้รากเขาเยอะก็จริงแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพราะเพิ่งจะขาวค่ะต้องรอให้ออกเหลืองนิดๆค่ะถึงจะแข็งแรงนะคะเราจะตัดกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ได้กิ่งมะเขือพร้อมที่จะไปชำแล้วนะคะส่วนอีกกิ่งนี้เราจะทิ้งเขาไว้ก่อนเพราะว่ารากเขาเพิ่งออกนะคะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่กิ่งนี้รากเขาสมบูรณ์แล้วก็คือออกสีนวลๆแล้วนะคะไปค่ะเราไปชำกันค่ะ เราตัดกิ่งมะเขือมาแล้วเราก็จะมาชำนะคะยายแมวก็จะเอากิ่งมะเขือที่เราตัดมานะคะไปจุ่มน้ำเพื่อให้เขาได้อมน้ำได้รับความชุ่มชื้นนะคะพอเราชำลงไปในถุงหรือในกระถางปุ๊บเขาก็จะได้มีน้ำที่อยู่ในกิ่งที่ตรงเขาบริเวณที่เขาตอนนะคะก็จะชุ่มชื้นค่ะ ค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะยายแมวจะชำโดยใช้ถุงนะคะถุงข้าวสารเล็กๆใบเล็กๆสักห้าโลเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อไปหา กระถางนะคะเราสามารถนำวัสดุอุปกรณ์ในบ้านเราที่เราไม่ใช้แล้วนำมาใช้ได้นะคะยายแมวก็จะเก็บเก็บไว้เวลาซื้อข้าวมากินหมดนะคะเสร็จแล้วเราจะใส่ดินเลยค่ะ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะนำเขาลงถุงเพื่อชำนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้เขาจะได้ไม่ต้อง ไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบเยอะนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่า กิ่งที่เราได้ตอนมารากเขาเดินเยอะมากเลยค่ะ ออกเยอะมากเลยนะคะ เพียงแค่ยี่สิบวันนะคะ เราก็สามารถได้กิ่งมะเขือที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ตอนตอนทิ้งไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลอะไรนะคะ เราสามารถตอนทิ้งไว้ค่ะ พอได้ถึงเวลาเราก็นำมาลงถุงชำนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการชำกิ่งมะเขือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ หลังจากรดน้ำเสร็จเราจะนำเข้าไปไว้ในที่ร่มนะคะ กึ่งร่มกึ่งแดดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะชำเขาไว้อีกประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันนะคะ เมื่อเขาสดชื่นหรือสมบูรณ์ดีแล้ว เราก็จะนำเขาไปลงดินนะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตและได้ผลผลิตค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ การอัปเดตกิ่งมะเขือที่ยายแมวได้ตอนไว้และนำมาชำลงถุงนะคะ เพราะเพื่อนๆบางคนสงสัยว่ากิ่งมะเขือก็ตอนได้ด้วยหรอ หรือว่าตอนได้จริงตอนได้ยังไงออกรากยังไงยายแมวก็ได้มาอัปเดตและ ตัดมาชำให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ขยายรากให้ดูด้วยค่ะว่ากิ่งมะเขือก็สามารถตอนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ